โอเคก็อีเวนต์ Wonder Woman นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ เออคือผมรู้แหละว่ามันมีของเสีย Robux ที่เปลี่ยนเป็นของฟรีเนาะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันยังมีอีกนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ผมก็จะพูดถึงเรื่องของที่จะมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ มันจะมีไอเทมที่มาเร็วๆนี้ก็โหมีอะไรหลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูเลยในวิดีโอนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เก็บอีเวนต์นะครับ ก็สามารถไปเก็บได้เลยนะครับ ดูตามคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดยิบย่อยที่มันเปลี่ยนไปนั่นเองที่มันไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นก็ถ้าดูคลิปเก่าจะงงได้ ฉะนั้นดูคลิปนี้ไปเลยนะ แล้วก็สำหรับคนเก่านะครับ ผมจะบอกว่าเพื่อนๆสามารถมาเก็บเพิ่มได้ เพราะว่าของที่เสีย Robux อะตอนนี้มันฟรีแล้วเว้ย เดี๋ยวผมเปิด shop ให้ดูเลย อ่า สมมุติว่าผมเปิดที่ shop นะครับ กด F ปึ๊บ นี่ไงเห็นไหม ตอนนี้มันฟรีแล้วนั่นเอง ก่อนหน้านี้มันมี ห้า ชิ้นที่ฟรี ตอนนี้เป็น แปด ชิ้นแล้วนะครับ ซึ่งมันต้องใช้เงินในเกมซื้อนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีฟาร์มเงินในเกมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องมีดาบก่อน แล้วก็เล็กน้อยนะครับ ก่อนที่ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูนี่ นี่ upcoming item นะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าไอ้ด้านบนนะคือของที่มีมีอีเวนต์ทั้งหมด แล้วก็ตอนนี้มี upcoming item มีของฟรีที่จะมาเพิ่มอีก เก้า ชิ้นนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ของฟรี บางอันอาจจะเสียตังค์อาจจะฟรี แต่ว่าเชื่อว่าฟรีแหละ เก้า ชิ้นนะครับ ติดตามชมกันได้เลยอีก เก้า ชิ้น แต่ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำอีเวนต์นะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีทำอีเวนต์ต้องทำยังไงนะครับ ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องดูคลิปอีเวนต์เก่าของผม เพราะว่าเพื่อนๆจะงงได้ เพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแบบยิบย่อยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เอาอีเวนต์ไปแล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่าดูๆไปเถอะ เพราะว่ามันจะมีของมาเพิ่มอีก ถ้าเกิดว่ามันมีของอีเวนต์มาเพิ่มอีก เพื่อนๆจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็มีอะไรเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะหลายอย่างเลย ก็นี้ผมจะพูดถึงสำหรับคนเก่าก่อนนะครับ สำหรับคนเก่านะครับ แทนที่จะไปรับ quest ในถ้ำนะครับ สามารถรับตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ นี่เลย ส่วนสำหรับคนใหม่นะครับ ต้องไปเอาดาบก่อนนั่นเอง โอเค ก็ตรงนี้เป็นร้านค้านะ แล้วก็เพื่อนๆเดินออกมาทางเนี้ย เดินมาตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวขวาขึ้นบันไดนี้ไปนะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับ จะเจอกับ quest นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อแม้เล็กน้อยนะครับ คือสมมุติว่าเพื่อนๆมารับ quest อ่ะ มันจะมีกรณีหนึ่งคือเขาจะให้ quest ตีหนูมา แต่อีกกรณีหนึ่งคือเขาจะไม่ได้ให้อะไรมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่ ผมก็เชื่อว่าเขาจะยังไม่ได้ให้อะไรมาแหละ หมายความว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปเอาดาบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเอาดาบอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีเอาดาบนะครับ ให้เพื่อนๆออกทางนี้เลยนะครับ นี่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 เดี๋ยวผมจะให้ดูเล็กน้อยนะครับ เนี่ย shop จะอยู่ตรงนั้น อันนั้นคือร้านค้านะครับ แล้วก็ ฝั่งขวามือประตูแรกนะครับ ทางออกไปตรงนี้จะเป็นโอ้โหมันกว้างมากเลยนะ ไปตามบันไดผมเลยบันไดที่หนึ่งอันนี้ บันไดที่สองมาอันนี้ต่อนะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นตรงขอบเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับเลี้ยวขวาอีกทีนึงขึ้นอีกบันไดหนึ่งขึ้นอีกบันไดหนึ่งยังไม่พอนะครับเลี้ยวตรงนี้ขึ้นบันไดนี้นะครับ ขึ้นอันนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ขึ้นต่อไปละ ก็อันนี้มันอาจจะคล้ายๆวิธีเอาดาบแบบเก่าแหละแต่ว่ามันยังไม่เหมือนแบบเก่าซะทีเดียวนะครับ มันจะมีข้อแม้เล็กน้อยนะครับ มันจะมีแบบว่าจุดเปลี่ยนเล็กน้อย ซึ่งผมจะมาอธิบายในวิดีโอนี้ แต่ว่าผมจะสอนวิธีเอาไปด้วยเลยในวิดีโอนี้ด้วยเลยละกัน เพราะว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เอาดาบยังไม่ได้ทำอะไรเลย แบบเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ แล้วก็จะมาเก็บอีเวนต์เนี่ยก็ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ จะได้ได้เก็บอีเวนต์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำมาแบบสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่ใหม่ทั้งหมดหรอก มันก็จะเปลี่ยนแค่ประมาณนึง แต่มาเพื่อนๆเข้านี้นะครับ แล้วก็ก็จะมาเจอกับตรงนี้เลย Discover แล้วก็กด F ที่ Artemis กด Accept นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้กด collect เอ่อมันจะมี collect quest เนาะ เพราะว่ามันเป็น quest แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก อ่า เป้าหมายหลักๆเลยที่เข้ามาในนี้คือเราจะมาเอาดาบนะครับ เพราะว่าเราต้องมาหาเหล็กในนี้ ก่อนอื่นเลยให้เดินมาทางนี้นะครับ โอเค เดินไปแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ เขาก็จะมีคนอีกคนนึงนั่นเอง คือตะกี้กด F ที่ไอตัวตัว เอ็น พี ซี ด้านหน้าแล้วใช่ไหม มันจะมี เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งที่รับที่แบบเอา quest ให้เรานะครับ แล้วเราต้องไปหาเหล็กห้าอัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหล็กห้าอันนั้นอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราลองไปดูเลยดีกว่า เอ็น พี ซี นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย เอ็น พี ซี นะครับ กด F ตรงนี้นะครับ แล้วกด accept นะครับ ฟึบ อ่า โอเค กด accept get sword part สองนะครับ นี่เลยก็เดี๋ยวค่อยมา redeem quest ทีเดียวเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยดีกว่าว่าเหล็กห้าอันอยู่ที่ไหนบ้าง โอเค ขั้นตอนนี้ไปตามผมทีละขั้นตอนนะครับ ออกจากตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ออกตรงนี้ก่อนอื่นเลย อันนี้สะพานอันแรกนะครับ สะพานอันแรกอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีปลากัวนิดนึงก็ปลากัวไปเลย เหมือนอันนี้จะเป็นปลากัวที่ยากที่สุดละ ก็ระวังให้ดีด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆตกลงไปก็ไม่มีอะไร เพื่อนๆก็จะ teleport กลับไปที่เดิม แล้วก็สามารถกลับมาที่นี่ได้ ไม่ต้องห่วง อ๋อ นิดนึง นิดนึง อันนี้สำหรับคนที่ไม่ถนัดปลากัวจริงๆนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งคือกระโดดไปบนโซ่นี้นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆก็ไปตามโซ่นี้ แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าไอ้บนโซ่เนี่ยมันก็มีโอกาสตกแหละ เพียงแต่ว่ามีโอกาสน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ คือมันก็อาจจะง่ายกว่าสำหรับคนบางคนนะ ก็แล้วแต่ถนัดเลย ใครจะปากัวก็ได้ แล้วแต่ โอเค อันแรกอยู่ตรงนี้นะครับ อันที่สอง ก่อนอื่นเลยกระโดดออกไป อันที่สองยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ลงไปด้านล่างนะครับ คือมันจะมีอีกสองอันที่ต้องกระโดดลงไปเอาด้านล่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บอันด้านบนให้มันครบก่อนนะครับ โอเค อันแรกเรียบร้อยแล้ว อันที่สองจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวอันอันนั้นเอาไว้ก่อน อันนั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเดินลงไปด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกสองอันให้เก็บนั่นเองนะครับ มันคือสะพานสองอันนี้เลยนะครับ ซึ่งข้ามไปสะพานหนึ่งก็จะมีอันหนึ่ง ข้ามไปอีกสะพานหนึ่งก็จะมีอันหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอเค อันแรกนะครับ จะเป็นปลากัวแบบนี้เลยนะครับ ปลากัวนี้ก็ โอเค กระโดดไปเลย จากนั้นนะครับ พอผ่านปลากัวนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเหล็กให้เก็บอยู่อันนึงนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค มันจะมืดๆหน่อยนะตรงเนี้ย อืม แล้วก็เก็บไปคือตอนนี้มันสว่างขึ้นแล้ว คือมันเห็นง่ายขึ้นแล้วล่ะตอนเนี้ย เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นละ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบ โอ้โห ไม่ว่าหน้าจอไหนก็แบบมองไม่เห็น คือแบบพรางตัวได้ดีมาก แต่ว่าตอนเนี้ยเขาทำให้มันดีขึ้นแล้วเว้ย โอเคนะ กระโดด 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 แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเหล็กอีกอันนึงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การปากัวกลับก็ใช้เวลานานพอสมควร ฉะนั้นผมแนะนำให้กระโดดลงไปเลย แล้วก็เพื่อนๆจะ teleport กลับมาตรงนี้ แล้วก็เราไปดูเลยดีกว่าว่าเหล็กอันที่สี่ อันที่ห้าอยู่ตรงไหนนะครับ เหล็กอันที่สี่ อันที่ห้าเนี่ย มันจะต้องกระโดดลงไปอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะมีจังหวะอยู่ มีตำแหน่งที่ต้องกระโดด คือไอ้ตรงทางเดินเนี่ย จะสังเกตว่าด้านล่างมีทางเดินซ้อนอีกทีนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะพอได้ละ ฟึบกระโดด โอ้ย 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 นี่ ตอนนี้แมปมันอัปเดตแล้วนะ มันแร็กโดด้วย คือแบบกระโดดลงมาแล้วแบบว่าล้มอะ แต่เรามาดูอันที่สี่เลยดีกว่า อันที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดินขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ อันที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับ alright อันที่สี่มีเหล็กอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ชึบ ชึบ อืม แล้วก็อันที่ห้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่อย่างแต่แต่ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งซะทีเดียวนะครับ มันมีสะพานเป็นทางเดียวนิดนึง เดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่าว่าอันที่ห้าอยู่ตรงไหน เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีสะพานนิดนึง สังเกตเห็นไหมมีสะพานเล็กน้อยนะครับ ตรงนั้นอะไม่ใช่เอตรงที่มันเป็นแบบอิฐๆนะ แต่ตรงสะพานนี้นะครับ นี่เลย จะเห็นว่ามีเหล็กอีกอันนึงนะครับ เหล็กอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค กระโดด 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 <laughs> พอพอโอเค ใกล้ละ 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 แล้วก็พอมาทางนี้นะครับ อันนี้เลยคือเหล็กอันที่ห้านะครับ แล้วพอเก็บอันที่ห้าเสร็จแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิม กระโดดลงไปนะครับ แล้วก็มันจะกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้แหละก็ให้กลับไปรับ quest ดาบนั้นอีกรอบเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับ คือตอนนี้เรามีเหล็กละ เราสามารถไปตีดาบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีตีดาบกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปหาตัวเดิมเลย โอเค เดินขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงแสงสีเหลืองๆนี่แหละ โอเค ตรงนั้นเลย แล้วก็เพื่อนๆก็รับ quest เอาดาบ จากนั้นก็ไปเปิดประตูมิติก็เรียบร้อยละ โอเค กดตรง F กดตรงโลนี้นะครับ กด next อ่า เขาก็บอกว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดนะ แต่ว่าก็ประมาณหนึ่งก็พอได้ แล้วกดตรง quest นี้นะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไปหน่อย จะเจออันนี้ อ่า อันนี้ได้ดาบนะครับ แล้วก็ได้ตังค์ อันนี้ได้ตังค์เฉยๆ แล้วก็อีกอันนึงก็จะได้ตังค์นะครับ คืออันนี้เป็น quest ที่เราทำดาบมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยร้อยหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ร้อยหนึ่งมันยังไม่พอจะซื้อของหรอก เราต้องไปฟาร์มตังก่อน วิธีฟาร์มตังนะครับ คือไปที่ประตูมิตินั่นเองนะครับ เพื่อออกจากที่นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยกด F ที่ตัวนี้กด accept นะครับ เขาบอกว่า open the portal นะครับ นี่ไง quest ยังไม่มีอะไรสำเร็จ ไปเดินไปตรงนี้แล้วก็ open the portal ก็จะเป็น quest ที่ทำเสร็จเรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็จะได้ตังค์มาอีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ล่ะ เราจะสามารถไปสู้กับหนูได้แล้วนั่นเองนะครับ ไอตอนแรกอะที่ผมโชว์ให้ดูวิธีตีรับ quest ตีหนูเนี่ย เพื่อนๆต้องมีดาบก่อน ตอนนี้มีดาบแล้ว สามารถเอามาตีหนูได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็เดินมาทางนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เอา quest ให้เรา แล้วจากนั้นนะครับ พอเพื่อนๆเอา quest จากตัวนี้นะครับ Corrupted Rats Part หนึ่ง นี่เลยนะครับ พอดีผมทำ quest ไปเสร็จละอันนึง แล้วก็ โอเค กด F นะครับ แล้วก็กด accept นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราไปตีหนูนั่นเอง ซึ่งหนูมันจะอยู่ด้านล่างนี่แหละ วิธีตีนะครับ คือการเดินเข้าไปใกล้ๆมัน แล้วมันก็จะตีให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆตีหนูไปสักพักอะ quest เพื่อนๆจะสำเร็จ แล้วก็เพื่อนๆก็เก็บ quest แล้วก็ไปรับ quest ใหม่ แล้วก็เก็บ quest แล้วก็ตีแบบเนี้ย วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนมีตังค์พอซื้อของที่เพื่อนๆอยากได้สำหรับอีเวนต์นั่นเอง โอเคก็จะประมาณนั้นนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ